สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับที่นี่คือบ้านอาคมอยู่กับผมพี่เข้มเข้มมริวัฒน์นะครับพี่เข้มจะทำการนะครับดูดวงแล้วก็รับหน้าที่แปลไพ่ให้เพื่อนๆนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือ ใครกำลังส่องคุณอยู่อย่างหมกมุ่น เรามาดูกันสินะครับว่าใครนะครับที่กำลังส่องคุณอย่างหมกมุ่นนะเขาคนนั้นหน้าตาเป็นยังไงนิสัยยังไงผิวพรรณยังไง แล้วเขาจะออก action แบบไหนนะเดี๋ยวพี่เข้มจะส่องให้ดูแต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเราจะต้องตั้งต้นจากตัวของเราก่อนว่าเราเป็นแม่เหล็กดึงดูดความรักแบบไหนเข้ามาให้เพื่อนเลือกไพ่นะครับจาก1ใน3ใบนี้นะ หรือว่าถ้าใครรู้สึกอินกับหลายใบก็เลือกหลายใบก็ได้นะไม่ว่ากันนะครับ เพื่อนๆเลือกแล้วถ้ายังเลือกไม่ได้กด pause ไว้ก่อนนะครับสำหรับคนที่เลือกได้แล้วตามพี่เข้มมานะครับ กองที่1ของเรา คือกองเรือ กองที่2คือกองม้า และกองที่3นะครับนี่กองนี้กองที่3คือบิชอปครับให้เพื่อนๆกดที่ time stamp เลือกรับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยครับ สวัสดีชาวกองที่1นะครับชาวกองที่1ของเรานะครับกองที่เพื่อนๆเลือกคือกองเรือนะและไพ่ของเพื่อนๆคือไพ่ The Fool นะครับ กับ topic ที่ว่าใครกำลังส่องคุณอยู่อย่างหมกมุ่นไพ่ The Fool เนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวนะไม่ค่อยกลัวโลกนะครับเป็นคนที่ดูแล้วแบบปีนป่ายนะมุทะลุดุดันนะเป็นคนที่อยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายก็ไม่กลัวนะเหมือนเด็กคนนี้เห็นไหมมีความสดใสร่าเริงอยู่เสมอๆนะครับมีความเป็นเด็กอยู่เสมอๆแต่ก็ไม่ค่อยกลัวอันตรายนะทำให้บางครั้งเนี่ยความไม่กลัวของเราทำให้เราลืมคิดหน้าคิดหลังนะสำหรับบางเรื่องนะแต่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานของความเป็นเด็กนะครับแล้วก็มีอิสระเป็นคนรักอิสระ ขอดูหน่อยซิชาวกองนี้ขอส่องพลังงานของคุณหน่อยสินะครับ Four of Swords ครับสี่ดาบเนาะแล้วก็ Ace of Swords 1ดาบ Knight of Cups อัศวินถ้วย แล้วก็ Eight of Swords 8ถ้วยคือชาวกองนี้อาจจะมีคนเข้ามาถูกใจหลายคนมากมายนะครับมีแคนดิเดตเยอะแยะมากมายเพราะว่าเราเป็นคนที่มีวาจาดีเวลาพูดจาแล้วคนรอบข้างคือคุยด้วยและอยากคุยด้วยอีกคุยด้วยแล้วมันน่าฟังนะครับมีอัศวินถือถ้วยอัศวินถือถ้วยเนี่ยบ่งบอกว่าตัวเราจริงๆแล้วเป็นคนมีคารมนะ มีความรู้นะ เป็นคนที่มีความรู้ เป็นคนที่กล้านะครับแต่อย่างที่บอกว่านิสัยบางครั้งมันจะมีแบบเด็กๆบ้างแล้วก็ไม่ค่อยกลัวอันตรายบ้างบางครั้งทำให้เราแบบเผลอดูทำอะไรดูซุ่มซ่ามไปบ้างในสายตาคนอื่นนะหนึ่งดาบเนี่ยเป็นคนที่แบบกล้าริเริ่มอะไรใหม่ๆนะกล้าที่จะเผชิญหน้ากับปัญหากับเรื่องราวใหม่ๆแต่ทีนี้ มันขึ้นเป็นไพ่8ดาบขึ้นมานะชาวกองนี้เองถ้าเกิดว่าโสดอาจจะโสดนาน เพราะว่าไม่ค่อยจะ เปิดใจให้ใครง่ายๆ นะก็คือมีแคนดิเดตมีคนคุยมีคนเข้ามาเต็มไปหมด เพราะว่าเราเองก็ดึงดูดแต่ก็ยังไม่เปิดใจให้ใครง่ายๆนะครับดังนั้นชาวกองนี้มีคนส่องคุณแน่นอนแต่เขาเป็นใครนะครับที่ส่องคุณอย่างหมกมุ่น ขอดูพลังงานรวมๆหน่อยสิว่าเขาเป็นใครพลังงานไหนได้บ้างครับมี The Sun ครับ Seven of Pentacles ครับ ไว้ไพ่ดีนะเนี่ย โอ้ Five of Cups คุณอาจจะยังไม่ค่อยถูกใจเขานะคนที่เขาส่องคุณอยู่เนี่ยเดทมีความเป็นเพื่อนเก่ารักเก่าของเราเนี่ยสูงเลยนะคือเป็นคนที่แบบมีการเลิกลาไปแล้วหรือว่าเลิกคุยไปแล้วมีเหตุการณ์ที่ทำให้มันต้องแบบเลิกกันหรือว่าต้องแยกทางกันนะครับตรงนี้เป็นขึ้นไพ่เดทมาดังนั้น คุณรู้สึกว่าคุณหลุดพ้นออกมาจากตรงนั้นแล้วคุณรู้สึกว่าคุณอินกับการมีชีวิตโสด กับการที่ใครสักคนหนึ่งคุยแล้วคุณรู้สึกว่า มันยังไม่อินน่ะเขาจะดีหรือไม่ดีไม่รู้แต่ว่าคุณยังไม่อินน่ะ คุณเองก็ไม่หยุดนะเพราะว่า จะให้มาหยุดได้ยังไงชีวิตของเราเราต้องมีความสุขด้วยมันต้องมีความรักมันต้องมีความมั่นคงอะใช่แต่ความสุขมันก็ต้อง มาด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าชาวกองนี้ก็เป็น The Fool บางทีเราก็จะโฟกัสในเรื่องของความรื่นเริงความสนุกสนานนะ ลักษณะของคนที่กำลังส่องคุณเนี่ยเขาค่อนข้างจะมีฐานะนะ เป็นคนที่เก็บหอมรอมริบชอบสะสมของอะพี่เข้มรู้สึกแล้วอะบางทีอาจจะมีการสะสมของเก่า Seven of Pentacles กับ Five of Cups บางครั้งอาจจะมีการสะสมของเก่า สะสมของเก่าได้นะของเก่าของที่มันแบบบางทีมันดูมีมูลค่าในสายตาของคนที่เล่นของเก่าสะสมของเก่าเนี่ย เขาก็จะชอบนะครับเขาเป็นคนที่มีพลังงานล้นเหลือ นะแต่ก็เป็นคนที่แบบบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณปฏิเสธเขาไปแล้วอะไรอย่างนี้นะ แล้วเขาจะออก action อะไรต่อไปนะอยากรู้จริงๆมี Devil ครับยังคงหมกมุ่นนะ topic ของเราคือใครส่องคุณอยู่อย่างหมกมุ่นใช่ไหมคนนี้มี energy ของความหมกมุ่นจริงๆด้วยนะครับ Queen of Swords ครับราชินีถือดาบ Five of Swords ครับห้า ดาบเขาไม่ยอมแพ้ว่ะ เขาไม่ยอมแพ้เขาจะมีการพิชิตใจเขาจะมีการพยายามเข้ามาในชีวิตคุณ พยายามจะไฟท์อย่างต่อเนื่องนะครับเนี่ยมีอัศวินมาพร้อมกับไม้อัศวินถือไม้นะครับ Five of Swords เนี่ยมา5ดาบเขาดูเป็นคนหัวดื้อด้วยอ่ะคือมันจะมีบางอย่างที่แบบเวลาคุณอยู่กับเขาแล้ว คุณส่งสัญญาณอะว่ามันเข้ากันไม่ได้นะอย่างเงี้ยเขายังงงอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขานะ ยังงงอยู่ว่าต้องแปลความว่ายังไง หรือว่าเราอาจจะพูดตรงแล้วหรืออาจจะพูดตรงไม่พอก็ได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแล้ว คนอื่นนะนอกจากคนนี้เพราะคนนี้ไพ่บอกว่าเป็นคนที่เราไม่ได้ถูกใจอ่ะคนที่ถูกใจเราตอนนี้มีไหม Page of Pentacles กับเด็กถือเหรียญนะครับ Nine of Pentacles ครับ9เหรียญ อัศวินเหรียญนะครับเพราะว่ามันมีแต่ไพ่เหรียญอะ แล้วก็3เหรียญมันเป็นอยู่ในช่วงระหว่างทางที่คุณกำลังเดินทางในชีวิตนะคุณจำเป็นจะต้องมีการสร้าง connection ช่วงนี้ก็คือมีการพูดคุยกับผู้คนใช่ไหมเรื่องนี้คือการสร้าง connection คนคนนี้จะอยู่ใน connection ของคุณในอนาคตนะก็อาจจะเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนต่อเพื่อนที่เรากำลังสร้าง มิตรภาพสร้างอะไรใหม่ๆหรือแม้กระทั่งสร้างงานใหม่ๆนะครับ ก็จะมาในวันที่แบบคุณรู้สึกว่าคุณแบบ อิ่มแล้วกับ การเดินทางของคุณนะกับการเที่ยวสนุกกับคุณกับการใช้ชีวิตโสดของคุณนะครับ เขาก็จะเข้ามาในชีวิตคุณ นะเพียงแต่ว่าตอนนี้คนที่สองคุณอยู่อย่างหมกมุ่นอาจจะเป็นคนที่คุณไม่ได้ถูกใจนะครับตาม topic ของเรานะย้อนกลับมาดู topic ของเรานะครับคุณอาจจะไม่ได้ถูกใจเขาเท่าไหร่แต่เขาหมกมุ่นจริงๆเขาชอบเขารักแล้วก็มีแนวโน้มว่าเขาจะเข้ามาอีกเรื่อยๆ อาจจะเป็นคนที่คุณเคยปฏิเสธไปแล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่อินกับเขา นะหรือถ้าเกิดว่าคุณยืนยันว่าไม่มีคนแบบนี้เลยในชีวิตนะครับถ้าเกิดว่าคุณวางตัวเองเป็นที่ว่าเพจนะคุณก็จะเจอคนประมาณนี้เข้ามาแต่คุณอาจจะยังไม่อินในช่วงนี้แต่ก็ไม่เป็นไรเราสามารถสร้าง connection นะก็คือรู้จักเขาแบบเพื่อนแล้วก็มีเพื่อนต่อเพื่อนพอมีเพื่อนเยอะๆปุ๊บเนี่ยเราก็มีตัวเลือกเยอะ เจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่2กองที่2ของเราคือกองม้านะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือ ใครกำลังส่องคุณอยู่อย่างหมกมุ่นและไพ่ที่เพื่อนเลือกวันนี้นะครับคือไพ่ Kindergarten Teacher นะครับอารมณ์ประมาณแบบเป็นครูเด็กอนุบาลนะครับชาวกองนี้จึงมีความอ่อนโยนชอบดูแลเด็กรักเด็กรักสัตว์นะครับใต้ภาพตรงนี้เราจะเห็นว่าเป็นสัตว์ตัวน้อยๆนะเห็นไหมเลี้ยงไว้เพื่อพัฒนาการเด็กนะเพื่อให้เด็กรู้จักความอ่อนโยนความเมตตาเป็นการสืบทอดสิ่งดีๆไปสู่เด็กเราจะเห็นได้ว่าคนนี้ในรูปเนี่ยสัญลักษณ์ของเขาคืออาจจะเป็นผู้หญิงเนาะอาจจะมีความเป็น feminine นะครับแต่เป็นผู้หญิงที่ตัดผมสั้นนะแล้วก็ยังยิ้มแล้วก็มองเด็กด้วยความสุขและดูเสื้อผ้าสีเลอะเห็นไหมเนี่ยแสดงว่าเขามีความแบบเสียสละคือถ้าเรื่องอะไรมันเลอะๆแต่ว่ามันเสริมสร้างพัฒนาการเด็กนะเสริมสร้าง EF ให้กับเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็จะกล้าทำนะครับเขาก็จะกล้าที่จะแบบลงมือ นะลงมือลงปฏิบัติครับ ทำให้คนรอบข้างที่อยู่รอบตัวเขามีความสุขแล้วก็รู้สึกเหมือน ได้รับการดูแลมาตลอดนะจากครูอนุบาลคนนี้ หรือบางคนเนี่ยเป็นครูอนุบาลนะก็มาเลือกกองนี้ด้วยเช่นกันนะ เรามาดูกันสินะครับถึงตัวตนของคุณ ขอดูตัวตนของคุณขอดูพลังงานของคุณหน่อยสินะครับพลังงานที่เป็นแม่เหล็กดึงดูดความรักคืออะไรนะครับออกไพ่มาเป็น8ดาบเป็นใบแรกเลยนะครับ Eight of Swords Four of Wands นะครับเป็น4ไม้ของเรานะ Strength นะครับโอไพ่ Strength Four of Pentacles ชาวกองนี้ค่อนข้างจะมีความหวงตัวนะครับ4 4 8นะครับแล้วก็8ตรงนี้ก็เป็น Strength อีกนะครับ ชาวกองนี้จึงมีความหวงตัวนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าชีวิตวัยเด็กของเราเนี่ยเราอาจจะยึดถือคตินะตั้งมั่นว่า ระวังคนแปลกหน้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เชื่อสิ่งเหล่านั้นนะและเชื่อลงไปในจิตใต้สำนึกนะครับทำให้เราเนี่ยเวลาจะไปคบใครใหม่ๆจะไปเจอคนใหม่ๆเนี่ยเราจะเหมือนมี mindset ประมาณนี้ตีกรอบตัวเองอยู่หรือเราอาจจะแบบมองตัวเองไม่ดีอะไรเงี้ยเขาจะต้องไม่ชอบอันนั้นไม่ชอบอันนี้เรานะครับเราก็เลยมีการบล็อกตัวเองนะครับชาวกองนี้ก็เลยมักจะบล็อกตัวเองแล้วมักจะขังตัวเองแต่ความเป็นจริงแล้ว energy คุณดีมากนะเป็น energy ของความเมตตาเป็น energy ของแบบ ของคนที่แบบเลี้ยงเด็กเป็นของคนที่อยู่กับเด็กเป็นน่ะคุณสมบัติแบบนี้ถ้ามองตามหลักเหตุผล นะใช้สมองส่วนเหตุผลทุกคนก็ต้องมอง คนที่มีคุณสมบัตินี้ เพราะถ้าสมมติว่าคุณเป็นผู้ชายแล้วคุณจะต้องมีลูกใช่ไหม คุณสมบัตินี้ก็จะทำให้คุณอ่อนโยนต่อคนที่เป็นเด็กกับคนที่เป็นลูกหรือถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็ยิ่งเหมาะเลยเพราะว่าคุณก็จำเป็นจะต้องแบบว่า ดูแลลูกนะตาม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือคุณก็ดูแลลูกได้นะครับดังนั้นไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงเนี่ยคุณสมบัติเนี่ยเป็นคุณสมบัติที่แบบเหมาะแต่เพียงแต่ว่าชาวกองนี้มักจะชอบขังตัวเองนะ บางคนบอกว่าพี่เข้มไม่จริงอะฉันเดินออกไปหน้าบ้านทุกวันเลยฉันขังตัวเองตรงไหนฉันไม่ได้อยู่ในกรง คำว่าขังตัวเองในที่นี้มันพี่เข้มหมายถึงว่าขังในโลกของจิตใจนะไม่ใช่หมายถึงว่าร่างกายอาจจะเป็นจิตใจของคุณก็ได้ที่ไม่เปิดโอกาสให้ตัวคุณเนี่ยออกมาหรือว่าพบเจอหรืออนุญาตให้รู้จักความสัมพันธ์ใหม่ๆรู้จักคนใหม่ๆแม้กระทั่งความเป็นเพื่อนนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันสินะครับว่าแล้วใครกำลังส่องคุณอยู่อย่างหมกมุ่น The Star Death Ten of Cups แล้วก็ The Fool เข้มขอดูพลังงานของเขาหน่อยสิเดี๋ยว มันมีเดทด้วยอ่ะ ลักษณะคนที่จะเข้ามาเนี่ยก็คือเป็นคนที่แบบรักคุณหลงคุณนะแต่ว่าเขาหลงแบบหมกมุ่นไปหน่อยนะคุณก็เลยรู้สึกว่าเราปิดตัวเองดีกว่ากับคนประมาณนี้ซึ่งถามว่าทำถูกไหมก็ทำถูกแล้วนะครับเราจะได้ไม่ต้องไปมีใจนะครับคือถ้าเราแบบรักตัวเองเป็นเรารู้สึกว่าอิ่มเรารู้สึกว่าเอิบในตัวเองเราก็จะไม่ไป ตกหลุมรักให้กับใครที่ไม่ดีง่ายๆนะครับลักษณะของเขาคนนี้ พี่แค่รู้สึกว่าเหมือนว่าเขามีครอบครัวหรือว่ามีพันธะแล้วนะหรือว่าอาจจะมีแบบมีลูกแล้วเป็นคนที่มีลูกเข้ามาชอบเข้ามาสนใจกับเราแต่ทีนี้มันมีไพ่ The Star The Fool จริงๆแล้วไพ่มันก็ความหมายดีอะเนาะแต่ทีนี้พี่เข้มก็เลยเอะใจว่ามันมีเดทมาด้วยคนที่อาจจะมีการผ่านการหย่าร้างหรือว่าอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายลูกติดอย่างเงี้ยอาจจะมีการมาสนใจเราเขาค่อนข้างมีอายุหรือไม่ก็แบบมีบุตรหรือว่ามีเด็กที่ต้องเลี้ยงอย่างเงี้ยแล้วเขาเห็นคุณสมบัติเนี้ยมันเหมาะที่จะเลี้ยงลูกเลี้ยงเด็กเลี้ยงอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะ มี Ten of Cups เนี่ยเป็นลักษณะของคนเหมือนมีครอบครัวแล้วอะแต่ว่าผ่านการหย่าร้างหรืออะไรอย่างนี้มาแล้วนะพอขึ้นไพ่ Death ขึ้น และบางทีเนี่ยอาจจะเป็นคนเก่ารักเก่าของคุณในกรณีที่ว่าคุณมีลูกมีเด็กอะไรเงี้ยเขาแล้วตอนนี้คุณปิดใจแล้วคุณไม่เอาแล้วอย่างเงี้ยแต่เขากำลังส่องคุณอยู่อย่างหมกมุ่นเลยแล้วเขาจะออก action อะไรไหม Nine of Cups พี่เข้มมั่นใจว่าเขาจะมาจีบ Ace of Cups เนี่ย Three of Swords เขาจะเข้ามาจีบแต่ว่ามันจะมีความคาราคาซังเกิดขึ้นนะแล้วก็ Six of Cups เขาเหมือนจะมีการมาเวียนมาประจบพบเจอแต่ทีนี้มันจะคาราคาซังเพราะลักษณะของ ตัวไพ่อะค่อนข้างจะบ่งบอกว่าคนคนนี้เหมือนเลิกแล้วเลิกไม่ขาด ดังนั้นชาวกองนี้เนี่ยมักจะมีคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วเนี่ยเข้ามาแล้วคนคนนั้นเขาอาจจะเลิกไม่ขาดนะเหมือนต้องมีการเที่ยวมาเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วคงมองว่าเอ้ยเราก็คงรักเด็กดีคงรักลูกเขาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้นก็ได้คือเราอะเลี้ยงเด็กไงพัฒนาการเด็กอะไรอย่างเงี้ยเราชอบแต่ไม่ได้แปลว่าเด็กทุกคนแล้วจะต้องมารับผิดชอบแทนอะไรอย่างเงี้ยมันคนละอย่างกันนะเธอชาวกองเนี่ยอาจจะคิดแบบนี้ได้คนประมาณนี้จะเข้ามาในชีวิตคุณถ้าคุณยังยืนยันว่าไม่มีใครนะคนประมาณนี้จะชอบคุณ จะมาปิ๊งรักคุณคุณจะดึงดูดให้เขามาหมกมุ่นมาส่องคุณ นะแต่คุณสามารถเลือกได้ที่จะไม่เอาเขานะเพราะว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกนะครับถ้าคุณเห็นค่าของตัวเองมากพอคุณจะรู้ว่าจริงๆแล้วคุณก็มีสิทธิ์เลือกได้แล้วไหนดูซิคนอื่นที่ไม่ใช่คนนี้ Ten of Pentacles ครับ Five of Pentacles Page of Pentacles แล้วก็ Eight of Cups ลักษณะของคนที่ จะมีเข้ามามักจะเป็นคนทางไกลนะแต่เขาค่อนข้างจะมีฐานะเป็นคนแดนไกลที่ค่อนข้างจะมีฐานะเพื่อนๆลองเลือกดูว่าเพื่อนๆชอบสไตล์ไหนเพราะถ้าเพื่อนๆไม่ชอบอะไรที่มันคาราคาซังแบบเนี้ยเพื่อนๆเดินออกมารักตัวเอง รักเด็กรักชีวิตอะไรเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยได้เลยนะครับมันเป็นชีวิตที่ดีของเพื่อนๆแต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ชอบคนพวกนี้คุณจะอยากจะเลือกคนที่ดีกว่าก็มีคนที่มั่งคั่งนะร่ำรวยนะครับมีความรู้เยอะและบางทีอาจจะชอบการอ่านหนังสืออย่างเงี้ยอาจจะมีกองดองอยู่ที่บ้าน ก็มักจะสนใจคุณเช่นเดียวกันคือเขาค่อนข้างมีความรู้นะ แต่ว่าเป็นคนทางไกลก็จะเป็นอีกคนหนึ่ง คนนี้อาจจะยังไม่ได้ส่องคุณอย่างหมกมุ่นแต่ก็เข้ามาให้คุณเลือกก็ลองเลือกดูว่าชอบพลังงานไหนนะครับเจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่3นะครับกองที่3ของเรานี้คือกองบิชอปนะครับและ topic ของเราวันนี้ก็คือใครกำลังส่องคุณอยู่อย่างหมกมุ่นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับไพ่ที่เพื่อนเลือกคือไพ่ Indolence นะครับเป็นไพ่8ถ้วยนะลักษณะของไพ่8ถ้วยของกองนี้เป็นลักษณะของการทิ้งร้างนะพี่เข้มค่อนข้างจะเป็นห่วงเขาเรียกว่า self-esteem อะไรอย่างเงี้ยถ้าเพื่อนแบบหมักงานเอาไว้ยังมีอะไรที่แบบยังทำไม่เสร็จแม้กระทั่งแก้วเหล้านี่ยังดื่มไม่เสร็จยังดื่มไม่หมดเลยนะครับ หน้าจอคอมพิวเตอร์ตรงนี้คุณจะเห็นได้ว่าตัวไพ่เนี่ยมันมีการเปิดนะ เปิดMicrosoft Doc เอาไว้นะครับ เปิดดอกเอาไว้แต่ยังไม่ได้พิมพ์อะไรลงไปเลยเป็นกระดาษเปล่านะครับ แล้วก็ตรงพื้นตรงนี้นะ ถ้าจะสังเกตดีๆเนี่ยคนวาดเขาจะแบบ ทำให้มันสับหว่างเป็นฟันปลาเหมือน Photoshop อะ ที่แบบยังไม่ได้เป็นภาพแบบภาพใสอะโปร่งใสอะ ลักษณะของชาวกองนี้ก็เลยอาจจะมีบางอย่างในใจเราที่มันยังค้างแล้วมันยังไม่ได้รับการจัดการนะครับหรือบางทีมีงานมีอะไรที่เรายังรู้สึกว่ามันค้างอะแต่ ตอนนี้เราหมดพลังที่จะทำมันอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันทำไมฉันไม่มีไฟทำไมฉันหมด passion นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นกันกับชาวกองนี้แล้วก็มาส่องพลังงานแม่เหล็กดึงดูดความรักของคุณกันนะครับ ดูซิว่ามีอะไรที่บ่งบอกบ้าง Ace of Swords ครับ The Chariot Ace of Wands มีไพ่เลข1 2ใบครับการเริ่มต้นการริเริ่มสร้างสรรค์ โอ้โหแล้วก็ Eight of Swords 8 ดาบ ชาวกองนี้มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มีไอเดียมีโปรเจกต์อะไรอยู่ในหัวเยอะแยะมากมายที่สำคัญคือตัวตนและก็จิตเดิมแท้ของคุณที่ ตัวคุณเป็น มักจะเป็นคนขยันด้วย พูดแล้วก็เหมือนตกใจเพราะเมื่อกี้เนี่ยที่พรรณนามามันเหมือนคนขี้เกียจเลยมาเปิดดอกเปิดคอมเปิดอะไรทิ้งเอาไว้แล้วก็รู้สึกเหมือนมันถูกลบล้างแสดงว่ามีปัญหาทางจิตใจบางอย่างของคุณที่ยังไม่ได้รับการจัดการซึ่งมัน มักจะเกี่ยวข้องกับ การเงินคือชาวกองนี้ต้องระวังเรื่องการเปรียบเทียบนะทำไมฉันได้เงินเท่านั้นทำไม ยังไม่รวยเมื่อไหร่จะรวยทำไมคนนั้นมีบ้านทำไมคนนี้มีรถนะ อาจต้องระวังเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หนึ่ง นะครับ เรื่องหนึ่งนะ เรื่องการเปรียบเทียบนะครับมีความแตกต่างที่มันเกิดขึ้นนะครับ Two of Pentacles มันทำให้เราหมดไฟได้ง่ายเลยนะครับให้ทำอะไรก็ได้ที่คุณทำได้นะ เริ่มจากการเก็บแก้วไปล้างหรืออะไรอย่างเงี้ยที่คุณทำได้ง่ายๆเลยอะหรือว่าการแบบเอาเคลียร์โต๊ะอะไรสักนิดๆหน่อยๆพอ เอาแค่ที่แบบทำไหวอะอย่างหนึ่งนะโดยไม่ต้องเร่งเร้าเร่งรัดตัวเองแล้วก็ไม่ต้องรู้สึกผิดนะ เอาแค่นิดเดียวนะครับเพราะชาวกองนี้เนี่ย คุณมีโปรเจกต์มีไอเดียอะไรแบบเยอะแยะมากมายตัวตนเดิมแท้ของคุณจิตเดิมแท้ของคุณ ที่แท้แล้วเป็นคนขยันมากนะครับเป็นคนขยันเป็นคนที่แบบสู้งานลุยงาน แต่บางทีอาจจะเป็นแบบชอบขังตัวเองเอาไว้ในที่บางที่หรือว่ากับคนบางคนหรือบางทีใจของเราเนี่ยอาจจะขัง ตัวของเราไว้กับความ toxic บางอย่าง ก็ยังมีความเสียดายเสียใจอะไรบางอย่างยังอะไรอาวรณ์อะไรในอดีตของเราอยู่นะครับ ก็คือของพวกนี้ถ้าเกิดว่าเราเคลียร์ไปแล้วเนี่ยเรา ทำจิตใต้สำนึกของเราให้มันรู้นะต้องรู้ในระดับจิตใต้สำนึกนะ รู้ในระดับตั้งแต่ตัวตนวัยเด็กย้อนกลับไปบอกตัวตนวัยเด็กนะ ว่าเราโตแล้วเราพร้อมแล้วที่จะเดินทางแล้วก็เริ่มชีวิตอย่างมีพลังนะครับ ชาวกองนี้ก็จะมีสมรรถภาพนะครับที่เดินไปข้างหน้า แล้วหยิบจับอะไรเนี่ยมักจะสำเร็จริเริ่มสร้างสรรค์ตลอดเวลามีไพ่เลข1 2ใบพร้อมที่จะลุยกับโปรเจกต์ใหม่ๆด้วย ใครครับที่กำลังส่องคุณอยู่อย่างหมกมุ่นนะครับ High Priestess นะครับ Seven of Pentacles ครับ Hierophant ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่คนอายุเยอะกว่านะเนี่ย แล้วก็ Ace of Cups เป็นคนที่แอบชอบแอบรักคุณอยู่นะ แล้วก็มีความหลงใหลได้ปลื้มนะครับ แต่ทีนี้มี High Priestess ขึ้นกับ Hierophant นะครับ ก็เป็นลักษณะของคนที่แบบเป็นผู้คงแก่เรียน เป็นคนที่มีความรู้ เป็นคนที่มีวุฒิภาวะ และมีแนวโน้มว่าเขาจะอายุเยอะกว่านะครับ อาจจะเป็นครูบาอาจารย์ เป็นคนที่อินด้านศาสนา เป็นคนที่แบบใช้ศาสนาในด้านดีๆนะครับ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีวุฒิภาวะ เป็นคนที่นิ่งสุขุมนะ แล้วก็มีรายได้มากพอสมควรเลยทีเดียวนะ ถึงขนาดแบบมีเงินเก็บ มีของเก็บ ชอบสะสมของนะครับ มีความเป็นไปได้ มีความเกี่ยวข้องกับวันจันทร์ แล้วก็ราศีพฤษภ พฤษภแถวๆเดือนกลางๆเดือนพฤษภาราวๆนี้ไปจนถึงกลางๆเดือนหน้า ประมาณแถวๆพฤษภาแถวๆเนี้ยนะ คนประมาณนี้นะ จะแอบชอบคุณอยู่ หรือบางที อาจจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับวันจันทร์ก็ได้ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ของเขาอะค่อนข้างแรง อันนี้คือลักษณะดวงของเขา ลักษณะตัวตนของเขา นะมีความเป็นครู ความเป็นผู้ใหญ่อยู่สูงนะครับ คนนี้ energy ดี นิสัยดี แอบชอบคุณแล้วจะทำอะไรไหมจะส่องแล้วทำอะไรไหม Two of Swords นะครับ Four of Swords ทำไมอ่ะ Three of Cups ครับ แล้วมีอะไรอีก โอ้แล้วก็ Death นะครับ แต่ดูท่าทางแล้วเขาจะไม่ได้ออก action นะ เพราะเขาเป็นคนในเชิงแบบวิชาการ แล้วเขามีหน้ามีตาในสังคม แล้วดูเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ดูมีความเป็นผู้ใหญ่ แต่เป็นผู้ใหญ่ที่ก็ยังคงโสดอยู่นะ ยังคงไม่มีแฟน นะ ยังคงแบบคง keep ความโสดเอาไว้ แอบชอบแต่จะไม่ออก action อะไรเท่าไหร่ ลักษณะของเขาพี่เข้มอยากจะเปรียบเทียบเป็นพวกสัตว์กินพืช พวกสัตว์กินเนื้อ ก็จะไม่ใช่เขา อ่ะยกตัวอย่างสัตว์กินเนื้อก็คือคนที่แบบ รู้ว่าคุณมีหรือไม่มีไม่รู้แต่จะกินน่ะคือสัตว์กินเนื้อมันก็จะล่าเหยื่อเป็นใช่ไหมและสัตว์กินพืชมันก็จะขี้ตกใจเงี้ยมีเสียงอะไรก๊อกแก๊กมันก็กระโดดกระพุ่งชิ่งหนีไปแล้วนะนึกถึงกระต่ายก็เป็นสัตว์กินพืชอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไอ้พวกสัตว์กระลงกระรอกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม มันก็เพ่นหนีไปหมดเลยนะครับพวกสัตว์กินพืชก็จะขี้ตกใจเพราะฉะนั้นชาวกองนี้เนี่ยจะ คนคนนี้ก็จะไม่ออก action อะไรแน่นอนนะครับเนี่ยสองดาบกับสี่ดาบไม่ออก action เลยนะมี Death มาอีกนะแต่จะมี action ที่แบบว่ามีการเป็นห่วงเป็นใยมีการให้คำปรึกษาคุณเข้ามาคุยในเรื่องทั่วๆไปเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับอะไรที่มันแบบมันยังค้างอยู่ด้วยความเป็นห่วง แต่คุณจะรับความเป็นห่วงเขาได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ อ่ะทีนี้ นะคนอื่นนะมีไหม10 ดาบยังไม่มีนะจะมีลักษณะเป็นคนนี้นะ จะมีลักษณะเป็นคนนี้เพราะเป็นคนที่แบบพลังงานใกล้เคียงและพลังงานใหญ่ที่สุดนะครับมันเป็นของขวัญเลยอะเป็นของขวัญจากจักรวาลนะครับ เพราะว่าเวลาเขาเข้ามาแล้วเขาพัฒนาชีวิตเราแต่ถามว่าเขากระตุ้น passion ได้ไหม เราจะรู้สึกว่าแบบคนคนนี้ไม่ค่อยกระตุ้น passion หรือความพิศวาสเท่าไหร่มันต้อง ผสมความ bad bad ลงไปนิดนิดนึงแต่ก็ไม่ใช่หมายความว่าเป็นคนเลว แต่อันนี้คือเขาเข้ามาแบบ เข้ามาแบบเป็นเพื่อนเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เป็นพี่น้องดีกว่าอย่างเงี้ยอาจจะเป็นไปได้คนประมาณนี้กำลังส่องคุณอยู่อย่างหมกมุ่นเลยนะแล้วเจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับ โอเคสวัสดีชาวท้ายคลิปทุกท่านนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่ใต้กองของเรากันนะ ไพ่ใต้กองของเราวันนี้นะครับเป็นไพ่ The Rock Star นะครับ The Rock Star นี่เป็นแบบพลังงานของชาวร็อกนะครับผมบอกว่าตัวคุณจริงๆแล้วมี energy ที่แบบ สดใสนะครับโดดเด่นนะ เหมือนนักร้องเพลงร็อกคนนี้ก็คือทุกคนในเวทีทุกคนที่อยู่บนพื้นล่างอ่ะ ก็จะจับจ้องมาบนเวทีคือจับจ้องมาที่ตัวคุณนะครับตัวคุณเป็นคนที่มีแสงในตัวมีความโดดเด่นในตัวอยู่แล้วนะครับนี่คือคุณลักษณะคุณสมบัติที่ดีของคุณนะครับคลิปลักษณะนี้เอาไว้นะครับลักษณะนี้ก็เป็นอีกตัวตนหนึ่งของคุณที่อยู่ในคำทำนายด้วยต้องแอดเข้าไปในทุกกองนะเพราะอันนี้เป็นแรนดอมนะครับว่าเรามาคลีนพลังงานกัน เพราะการดูดวงแบบ Pick a Card นะครับเป็น general reading คำทำนายที่ได้จึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถวบางใบบางบรรทัดหรือไม่ตรงเลยมันเกิดขึ้นได้ดังนั้นรับไปแต่คำทำนายที่ดีๆอะไรที่ไม่ดีไม่ต้องรับไปแล้วก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆสามารถจะ support ช่องนะครับตามช่องทางต่างๆที่พี่เข้มได้ทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะ รวมถึงใครอยากได้เครื่องรางความรักนี่พี่เข้มก็มีขายนะเป็นขวดสีชมพูนี่น่ารักมากเลยนะครับ นอกจากนี้มีอะไรอีกอะ อ๋อการสนับสนุนช่องโดยไม่ต้องใช้เงินคือการ Subscribe ไลค์แชร์นะครับโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆของช่องพี่เข้มทำหลายช่องมากเลยนะช่องอู่ซ่อมความรักช่องบ้านอาคมติดตามพี่เข้มครบทุกช่องนะครับในครบทุกบทบาทจะขอบคุณมากสวัสดีด้วยนะครับ